นี่เรามาเดินออกกำังกายที่ว้วยวังน้องด้วยกันปากว้วยวังน้องปากว้วยบางน้อง มาสองคนเลยอ่ะจะทำยังไงบ้างถึงเป็นทุกครั้งต้องสวัสดีนะทุกคนนับถือคนนะเป็นอากงเราเมื่อวานนี้เขาคุยกับอกงอยู่ได้เลยเมื่อวานก็วิดีโออากงก็วิดีโอไปก็ได้คุยกันอยู่เก่งอยู่อากงอยู่ที่ไหนล่ะเป็นไงเมื่อวานนี้อากงโทรหาน้องใช่ไหมใช่ใช่ ใช่เออเออแล้วน้องวินครับวินต้องขยันไปออกกําลังกายนะถ้าพี่เล็กชวนไปก็ไปเลยเอาลูกบอลไปเตะๆด้วยซ้อมๆไว้เดี๋ยวนู้ซ้อมเองเดี๋ยวนู้ก็เก่งเหมือนกันแล้วเล็กอย่าลืมนะกลับมาจากบ้านทีไรก็ใส่ในกางไว้เลยอากงจะได้โทรหาเด้อเออเออเออดีดีใส่ไปต้องไปจะได้กี่ะ นี่เลยมองหน้ากงกอมองหน้ามาก่อนยิ้มหน่อยนี่จะเล่าเขาสร้ยด็กวัหลังยงทั้งนั้นเดินเลยเดินไหนก็เดินอ่าตอนนี้กงมาเดินนี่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 เอามาหันหันหันให้ดูเห็นไหมเอากงมาเดินนี่อหันหันกรงทางนี้เออนี่นี่หันดูเออ วินมาเที่ยวนี้จะพาเาวิงแถวนี้ยเดี๋ยวเดอนหน้าเดอนหน้าปิดเทอมก็มาแล้วแหละเดอนหน้าปิดเทอมยี่สิบมาออกกำลังกายกันตอนเช้าอากาศดีมากเลย แดดเดินสบายนเขาไปเข้าใหญ่เมื่อวานนี้บยไปเข้าใหญ่โม่ไปเขาใหญ่เวนวันศุกเนาะไปโรงเรียนแล้วโรงเรียนก็ไปเข้าใหญ่กันจะมาวันาที่ตอนเย็นเด็กยบอกอ้เดี๋ยวโปรก็พาน่งไปเหมือนกันยืนเป็นเด็กี อยากไปเที่ยวเขาใหญ่ก็อยูกเขกใดี่อากาศดีอากาศดีไครับ สวัสดีครับก่อนเนี่ยกงรอแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับถ้ายืนชช่่ววยยกัน